ความหรือเป็นดราม่าที่มันบานปลายคือแบงค์ต้องการที่จะ ขอตอบทีเดียวเลยให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเพราะว่า จริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดนี้ หรือเกิดการแตกแยกในสังคมนะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือในเรื่องของการทำงานนะครับในการสื่อสารหรือการจัดการกับความรู้สึกในการทำงาน โดยที่มันสามารถ หารือครับปรึกษาหาทางออกร่วม ไม่ต้องผ่านโซเชียล ครับ
ซึ่งที่ผ่านมามีการพูดคุยกันไหมคะระหว่างตัวแบงค์กับทางน้องดำดงเอง
คือวันนี้แบงค์ขอบอกก่อนเลยนะแบงค์จะขอชี้แจง
อ่ะในตัว
ประเด็นต่างๆในมุมของแบงค์
เออใช่
อธิบายทุกอย่างในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับแล้วก็ขอพี่ๆทุกคนนะครับไม่พาดพิงหรือถามในเชิงโจมตีใครกัน
อ่ะอะไรแบงค์อยากพูดอะไร
ไม่งั้นแบงค์ ข้อที่เราอยากจะอธิบาย
เออ
ครับ
อ่ะขอพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องข้อแรกคือ
ครับ
คนในวงไม่ได้มีการคุยกันมันอะไรมันมีปัญหากันจริงไหมข้อแรก
อย่างประเด็นนี้ครับประเด็นแรกเลยละกันที่ว่า
เออ
ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด จนต้องลาออกนะครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหันมากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล
ครับ
นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มันมีสาเหตุอะไรสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรนะครับ ทั้งคุณแม่แบงค์แล้วก็ทุกคนในทีมงานทุกคนก็งงกันหมดว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืม
ครับและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีและก็หลังเวที
หลังดี
ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้วผลงานด้านหน้าเวทีมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะครับและยิ่งตอนนี้หลังเวทีมันเปลี่ยนไปคือพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆครับ
ครับแบงค์ขออนุญาตถามนิดนึงก่อนหน้าเนี่ยมันเคยมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันหรืออะไรมาก่อนหน้านี้ไหมมันก็เลยเป็นการที่แบบต่างคนต่างไม่ได้พูดคุยกันหรือเปล่า
แบบนี้ไหม ลักษณะ
เราอะร่วมงานกันมา8 ปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มา8 ปีและเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับแบบเพื่อนอะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง
ครับ
เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึง8 ปี
อืม
จริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันหาทางออกได้หมด
จนมันมาปีนี้แหละใช่ไหมที่ทุกอย่างมันดู
ใช่ก็
เรียนไปนะ
เพิ่งมาถึงตอนนี้ครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามพอมันเกิดเหตุการณ์นี้แบงค์กลับไปรู้ไหมว่ามันเกิดจากเพราะอะไรทั้งที่ร่วมงานกันมาตั้ง8 ปี
คือมันก็จะมี อย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
อ่ะน้องคือจีนที่
นะครับ คือแบงค์กับนุ่นก็คุยกันเมื่อวันที่26เนี่ยที่ผ่านมา
ที่ผ่าน
คุยกันว่า เนี่ยรู้นะว่ามีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี
จิ
ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราและในการทำด้อมจิ้นมันทำให้คนมาติดตามมากขึ้นด้วย นะครับเราไม่ได้ห้ามแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นการเปรียบเทียบ นะครับ แฟนคลับของน้องปอยก็เข้ามาบอกว่าให้เกียรติศิลปินนิดนึงนะคะอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็โอ้โห
โจมตีกัน
โจมตีกันแบบว่า
ก็คือต่างฝ่ายต่าง
ใช่แล้วคนที่เขาดูลิเกอยู่ที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง แม่ก็เลยแบบมองว่าที่ตรงเนี้ยมันถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่มันจะแก้ลำบากนะก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า คือแบงค์อยากให้นุ่นอะสื่อสารกับแฟนคลับความตั้งใจของเราอะเพราะว่าในเรื่องประเด็นแฟนคลับตรงเนี้ยเราจะให้เกียรติศิลปินให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบแบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นเนี่ยไปสื่อสารเขาหน่อยสื่อสารเราอาจจะไม่รู้หรอก
ค่ะ
ใครเป็นคนทำ
อ่า
แต่อย่างน้อยเนี่ย
ก็บอก
เดี๋ยวนี้ใช่คุณไปแจ้งในด้อมคุณก็ได้หรือว่าขึ้นไลน์นิดหนึ่งก็ได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเขาก็รับรู้แล้วยิ่งศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเอง เขาต้องยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แต่แบงค์คุยกับนุ่นด้วยดีคือทำความเข้าใจบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับเราคุยกันแบบเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้
อ๋อ เพราะว่าน้อง
แล้วพอแจ้งนุ่นไปแล้วแล้ว
เป็นแบบนี้
feedback กลับมาคือยังไงบ้างเขาไปแจ้งแฟนคลับ
ก็ยังไม่ได้สรุป ยังไม่ได้ข้อสรุปกันเลยว่าจะยังไงนุ่นจะไปสื่อสารกับแฟนคลับไหมหรือเราจะต้อง ทำยังไง ก็พอมาวันที่27ก็ไม่เจอแล้ว
เออ
นุ่นก็ไม่ได้มาแสดงแล้วครับก็เลยยังไม่ได้ฮะ
พอตอนวันที่ 27ที่เขาไม่มาเขาได้แจ้งเหตุผลไหมครับว่าทำไม
วันที่27นะครับนุ่นส่งข้อความมา หาพี่นุ่นที่คนรับงานของคณะครับ
ค่ะ
แชทมา
ว่า
ส่งมาก็ วันนี้หนูลาป่วย ลาป่วยแล้วก็ อะไร ถอยออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับใช่
ขอถอยแล้วออกในไลน์ใช่ไหมครับก็คือว่าพูดขอถอยแต่ยังไม่ได้บอกว่าออก
อันนี้ในไลน์
ไม่ ในแชทครับส่งแชทมาส่งข้อความมายาวมากเลยอะไรเงี้ยก็เนี่ยครับส่งมา
อ๋อในแชท
ซึ่งพอพี่เฮนรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรครับ ก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ได้เปิดอ่านอะไร
ครับ
ครับแล้วก็ แจ้งผ่านทางพี่นุ่นอย่างเดียวในวันที่27ครับ
แต่กับเรายังไม่มีข้อความใดๆ
ยังไม่มีครับยังไม่มีเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่27จนถึงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังไม่ได้คุยกันครับ
ไม่แปลกใจไหมทั้งที่เราก่อนหน้านี้เราค่อนข้างสนิทคุยกันได้ทุกเรื่องเลยแต่ทำไมเขาเลือกที่จะแบบไม่คุย
แปลกใจมากครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรเพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันน่ะเราเคยคุยกันได้ทุกเรื่องและเคยปรึกษาเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเคยแบบเฮฮาอะไรด้วยกันน่ะครับใช่แล้วอยู่ดีๆ
อย่างกรณีของการเข้าใกล้แล้วมันจะเกิดเป็นดราม่าขึ้นมาจะมีกระแสแบบใครเข้าใกล้นุ่นก็จะถูกด่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไงบ้าง
อันนี้หลายๆคนก็เห็นครับช่วงแรกๆก็คือ ช่วงที่นุ่นมีกระแสครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวงและก็ห่วงนุ่นหลายๆคนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีครับ
อืม
เข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ยก็โดนดราม่าหมดเลย ทุกคน
เห็น
ก็เลยต้องระวังตัว
ครับ
ก็ต้องปรับตัว
ทำให้มีการเฟดตัวออกจากนุ่นด้วยไหม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องระวังตัวครับ
อ่า
คือเราไม่ได้คิดอะไรเราก็มาไลฟ์กันสนุกสนุกครับแต่บางคนก็ มาเกาะเหรอมาเกาะกระแสเหรอทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว แบงค์เองก็ยังโดนเลย
เออ
ทำไมตีแรงจัง
แบบว่าความรุนแรงไป
อ่ะเราก็ต้องปรับกันไป
อืม
เสียใจไหม8 ปีที่เราต้องเสียเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง ไปแบบ
มันเสียใจมากครับมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนร่วมงานนะครับใช่
ครับ
นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ มีความสามารถในการทำงานอะไรเงี้ย แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ยังงงอยู่มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร
ครับ
ทำไม
แบบ
แบงค์คิดว่าชื่อเสียงมีผลทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไหมครับ
ถึง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวที่แบงก์ก็ได้ออกมาตอบแทนน้องแล้วว่าเรื่องที่น้องไม่ไปงานสายอะไรอย่างเงี้ยไม่กลับมาทำงานเนี่ยมันมีส่งผลกับเรื่องนี้ด้วยไหม
อย่าง มันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแลความรู้สึกของนุ่นอะไรเงี้ยคือจะถามว่าดูแลเนี่ยแบงค์ต้องถามว่า
เออ
ต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งอย่างล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า
ครับ
ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับ
เออ
แบงค์ก็ให้เข้าไปให้คำปรึกษาในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง
อืม
สองการดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพ
อืม อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดครับ
ไม่งั้นพี่ถามจริงๆพอหลายคนบอกว่าพอน้องมีชื่อเสียงน้องมีงานเยอะน้องก็เลยไม่มีเวลามาให้คณะตรงนี้ไม่มีส่วนไหมหรือว่ายังไง
อย่างที่บอกครับคนเราอ่ะมีโอกาส เข้ามาและแบงก์ก็เชื่อว่าทุกๆคนน่ะ ก็อยากมีรายได้เพิ่ม ทางเนี้ยแบงก์กับพี่เฮนเราไม่ได้ปิดกั้นโอกาสอยู่แล้วในการที่มีงานเข้ามาแบงก์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียว
ให้เสีย
อย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแส fever เนี่ยหลายๆคนในคณะเนี่ยคือดังมากๆมีงานนอกติดต่อเข้ามาก็ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับรับงานนอกได้ขออย่างเดียวงานหลักงานลิเกเราอย่าให้กระทบ
แบงค์รู้สึกไงบ้างกับก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรตัวแบงค์เองก็ออกมาปกป้องเขา
แม่ มาปกป้องเรา
ทุกทุก
เออ
ครับ
ครั้งที่มีดราม่าแต่กลับถูกตอบแทนด้วย
ถามว่าแบงค์รู้สึกอะไรครับแบงค์ก็ทำหน้าที่ของหัวหน้านะครับผู้นำทีมงานศรรามน้ำเพชรอะไรอย่างเงี้ยคือชื่อศรรามน้ำเพชรอ่ะกว่าเราจะ มาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็20 ปีนะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวัน
ครับ
มันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยมันคือหน้าที่ครับมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำไปเพื่ออะไรและเราทำเพื่อใคร ครับ
แบงค์พี่ขออนุญาตถามเมื่อวานตัวน้องเองได้มีการไป เข้าไปพบคุณแม่เราแล้ว
ครับ
กับลาคุณแม่ดวงแก้ว
ก็มีการ คุณแม่เราได้เล่าอะไรให้ฟังมั้ง
ก็ถามคุณแม่อยู่นะครับว่าคุยอะไรบ้างก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษ ครับขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยแต่แม่แบงก์ก็ ถามกลับไปว่า
เป็นเพราะอะไรปะ
ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อ่า
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่1ที่นุ่นแจ้งนะครับทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็ โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้ว ผมบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะหนูไม่ได้มาเล่นแล้ว วันที่1นะครับ ใช่แล้วก็
หลังจากที่ไลฟ์สด
ใช่ครับแล้วก็ เมื่อวันที่4นะครับก็เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการครับ
อย่างตัวแบงค์เอง อย่างตัวแบงค์เองยังคงรอไหมคะตัวแบงค์เองอยากให้เขามาพูดกับแบงค์บ้างไหม
เออแบบมีการเคลียร์กันไม่อยากอะไรไหม
ก็อยากรู้นะครับอยากรู้ว่า คือเหตุผลนะตอนนี้ที่นุ่นตัดสินใจลาออกเนี่ย เอ๊ะมันคือเหตุผลอะไรเพราะว่าอย่างที่
อืม
ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรา หาทางออกร่วมกันได้นะ
พูดไปได้อืมอืมอืม
เพื่อนกันมา8 ปี นุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์แบงค์ก็รู้จักนุ่นดี
ครับ
ครับ
หลังจากนี้การแสดงเรื่องของสายอดรักอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วหนูแบงค์วางไว้ยังไงบ้าง
ที่แบบเจ้าภาพเขาจ้างเราจะยังไงดีคะ
เหตุการณ์แบบนี้ครับเราอะเจอกัน
มา
มาบ่อยแล้วนะครับมันก็ เป็นในเรื่องของ การจัดการการวางแผนนะครับศิลปินเราอ่ะมีเยอะอยู่แล้วทุกคนนะครับเราก็สร้างขึ้นมาให้โอกาสเขาแต่ละคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองอย่างเงี้ยซึ่ง ตอนนี้เราก็กำลัง ตัดสินใจอยู่นะครับก็ต้องปรึกษากับพี่น้ำเพชรกับคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจ้าภาพอยากจะชมอ่ะ เราจะให้ใครมารับบทนี้ดีก็ตามความเหมาะสมครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้เจ้าภาพไม่ที่มาจำไว้ที่จ้างงานไว้ที่มีเราสองคนทั้งคู่ยังไม่มีใครขอเงินมาจำคืนใช่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีผลกระทบต่อเรื่องตารางงานแสดงเลยครับความเชื่อใจของเจ้าภาพกับทีมงานของเราแล้วก็ผลงานด้านหน้าเวทีของเราอ่ะยังเชื่อมั่นกัน
ครับ
100% ครับไม่ได้กระทบอะไร
ในวงแบงค์คิดว่าใครจะขึ้นมาเป็นดำดงคนต่อไป
จริงๆแล้ว ไปเชื่อว่า เป็นได้หมดทุกคนแต่อยู่ที่ว่าใครจะ รับโอกาสตรงนี้ ทำออกมาได้ดีที่สุดนะครับใช่
แสดงว่าหลังจากนี้ ดำดงอาจจะเป็นแบบ
ยังไงก็มีดำดง
แบงค์ อาจจะเป็นหลายๆคนในวงผลัดเปลี่ยนกันมารับหน้าที่หรือเปล่า
อุ้ยศรรามจะเป็นทุกอย่างเลยไม่ได้นะ
เพราะว่าในวงต้องมีแบงค์อยู่ในนั้น
ใช่ยังไงขอเป็นพระเอกแล้วกันนะ
หรือว่าอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันมา
อันนี้ก็น่าสนใจครับ ก็ลองแบบผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะว่า เราภาพรวมของเราคือผลงานด้านหน้าภาพรวมอะครับออกมาให้แบบให้คืนนั้นมันดีที่สุดออกมา perfect ที่สุดครับ
ในวงแอบกลัวการเปรียบเทียบไหมครับแบงค์คนอาจจะมองว่าแบบดำดง
การเปรียบเทียบมันมีอยู่แล้วครับ ห้ามได้ <laughs> มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วมันคือการเปรียบเทียบแต่ว่า อย่าเปรียบเทียบเลยเราให้กำลังใจกันดีกว่าเนอะทุกคนต้องการกำลังใจไม่ต้องการการเปรียบเทียบเพราะเราเห็นแล้วตัวอย่างการเปรียบเทียบแบบมันสร้างความแตกแยกมันสร้างรอยร้าวให้กับตัวศิลปินแล้วก็แฟนคลับด้วย
ครับ
อย่างพี่น้องในวงเราล่ะ
มีโอกาสได้คุยกันไหมคะหลังจากที่เกิดการขึ้น
เขา พูดถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม
ทีมงานของเราครับ
แบงค์มีเรียกประชุมไหม
ทุกคน
พอหลังจากเกิดเรื่อง
หรือว่ามันต้องมีออกกฎ
ทุกคนใจหายไหมคะ
คือทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลย
เออ
จากประเด็นตรงนี้ครับเพราะว่า FC ไปโจมตี
น้อง
ทุกคนเลย
เออ
ทุกคนก็เสียกำลังใจหมดนะครับ
แบงค์พี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างตัว
ครับ
พี่จิมมี่
ครับ
ได้มีการไลฟ์เราไปพาดพิงถึงเขา
ครับ
มันสำหรับตัวแบงค์รู้สึกไงบ้างที่ค่ะบอกว่าเขาออกไปขออนุญาตถามออกไปหาเงินออกไปใช้เงินอันเนี้ย
จากที่คุยกับพี่จิมมี่
เพราะว่ามันสร้างความไม่พอใจกับตัวอีกฝ่าย
ครับ จากที่คุยกับพี่จิมมี่นะครับ
ครับ
ในประเด็นนี้นะ
ครับ
ก็เป็นมุมมองของพี่จิมมี่เพราะว่าพอพี่จิมมี่ได้รู้ว่าอ้าว นุ่นขอลาออก อาจจะเป็นเพราะว่านุ่นน่ะทำงานหนักเพราะว่าช่วง fever ครับนุ่นงานเยอะมากๆงานเยอะทั้งงานนอกแล้วก็ต้องมาแสดงลิเกและแสดงเรื่องสาบซ่อนรักทุกคืนครับพี่จิมมี่ก็เลยมองว่าหรือว่านุ่นน่ะอยากจะพักงานสักช่วงหนึ่ง
ค่ะ
เออ
เพื่อที่จะได้ออกไปใช้ชีวิตไป relax
เป็นเจตนาคำพูด
ใช่ใช่ครับคือมุมมองนั้นครับผม
แต่มันก็มี
แบงค์คิดว่าความดังที่มันเกิดขึ้นมันเลยทำให้เกิดเป็นประเด็นณวันนี้ไหม
สำหรับตัวเขา
ความดังโอกาสครับคนเราเวลาโอกาสเข้ามาเงินทองทุกอย่างมันเข้ามาหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยคำว่าโอกาสถ้าเราจะรับในทุกๆโอกาสมันต้องมีความรับผิดชอบควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ
ครับ
มันทำให้หลังจากนี้ไปแบงค์จะต้องมีกฎมากขึ้นหรือต้องขอความร่วมมือกับน้องๆในคณะในอนาคตจะได้เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
เออ เพราะว่า เราเป็นสัญญาใจหมดเลยเออ
สัญญาใจครับ ตั้งแต่ตั้งคณะมาเราไม่ได้มีสัญญาผูกมัดอะไร
ใช
มีคุยกันไหมครับ
่
ทุกคนพอถึงในจุดที่แบบ
ว่า
อิ่มตัวเราอยากจะออกไปเติบโตที่อื่นนะครับเราก็ยินดีให้เขาได้ไปเดินแบบทางที่เขาเลือกเดิน
อืม
จากเคสนี้อยากเปลี่ยนเป็นแบบสัญญาหนังสือไหมคะเอกสารไหมคะ
จากเคสนี้เลย
โอเคแม่
ถามว่าอยากมีไหมก็ไม่อยากมีนะครับ จริงๆมันเป็นการผูกมัดนะครับอย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดว่า เราเหมือนเราสุดแล้วกับที่ตรงนี้เหมือนกับคนอยากเปลี่ยนงานนะครับอยากไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอยากเติบโตเพราะบางครั้งการที่เขาออกไปจาก หลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยเขาอาจจะไปเติบโตในทางที่เขาอยากจะเลือกเดินอย่างแบบ ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับใช่
แต่หลังจากนี้เหมือนได้ยินว่า ลิเกหลายๆคณะเขาแบบ
ถ้าพา
ก็เหรอครับ
จากที่ก่อนหน้านี้แบงค์แบบไม่รู้เรื่องที่แบงค์เคยตอบไปล่าสุดอะเนาะ
ครับครับ ครับ
เออแบงค์ยินดี
ยินดีกับเขาไหม
คือตรงนี้ครับคือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจอะไรเรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็นทางของเขาที่เขาเลือกเดินครับเรายินดีแล้วก็ฝากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยตาม support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแล้วกันครับ
อ่า
อย่างแฟนคลับบางส่วนก็แบบว่าลุ้นว่าถ้าสมมติมันจะมีโอกาสนุ่นจะได้กลับมาไหมอย่างเงี้ย
เอออยากให้เคลียร์ทั้งคู่เคลียร์ใจกัน
แบงค์มองยังไงครับกับเรื่องนี้
แบงค์เปิดไหมเปิดให้เขามาเคลียร์ไหม
หมายถึงว่ามาเคลียร์ใจเหรอครับ
เออเพื่อจะได้แบบ
โอกาสในการกลับมา
การกลับร่วมงาน
ร่วมงาน
ในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้นะครับตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว
และใน part ความ
อย่างโปรเจกต์หม่อมแม่แก้วปะทะดำดงนะครับซึ่งเราก็ plan มาก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับแต่ณตอนนี้เมื่อมาถึงจุดที่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเราก็ยังคงดำเนินงานนี้ ต่อไปนะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดงานที่เราจะต้องมา นึกว่าเฮ้ยเราจะ จัดการยังไงต่อไปนะครับ
เออแต่แค่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเลยปะ
ใช่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าอย่างแฟนคลับนุ่นถ้าไม่สบายใจ ก็เรายินดีรับผิดชอบสามารถติดต่อกลับมาได้ทั้งในเรื่องบัตรกลุ่มปิดหรือว่าที่จองเก้าอี้เอาไว้
อืม อืม
เพราะนอกเหนือจากนี้แล้วอ่ะก็ยังมีแฟนคลับของแบงค์และแฟนคลับศิลปินท่านอื่นที่เขารอชมงานนี้อยู่ ครับก็ยังคงจัดงานนี้ต่อไปครับ
คือนะ
แสดงว่าการที่ไม่มีตัวละครดำดงนุ่นไม่มีผลกระทบต่อคณะเรา
มัน ไม่มีผลกระทบครับเพราะว่าอย่างที่แบงค์บอกแหละว่า เราเป็นทีมศรรามน้ำเพชรเนี่ยเราเป็นทีมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนในทีมงานเนี่ย ใครที่โดดเด่นใครที่มีแฟนคลับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมันเป็นผลดีต่อคณะของเรา ใช่ไหมครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วการที่ทุกคนมี FC เยอะๆพอเรามารวมกันเนี่ยมันเป็นครอบครัวศรรามน้ำเพชรอ่ะมันเป็นครอบครัวใหญ่ครับ
แล้วที่เขาบอกว่าครอบครัวนี้มันไม่ใช่ safe zone นะคะทางศรรามน้ำเพชรหรือว่าน้องๆในวงรู้สึกหรือว่าคิดยังไงบ้าง
อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ
ของเขาแต่หลังจากนี้ไม่ใช่
ในการทำงานนะในมุมมองของแบงค์นะครับหลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหาบางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ต้องตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุณเนี้ย มีอะไรเรื่องราวอะไรในใจบ้างใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ใช่ครับแม่ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone
ตลอดการทำงาน
แบงค์กลัวหรือว่าทำใจไว้บ้างไหมว่าหลังจากที่เราพูดคนนี้ไปกลัวมันแฟนคลับจะเสียงแตกอีกเรื่องราวมันจะไม่จบไม่สิ้นอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่วิจารณญาณละกันครับเพราะว่าแบงค์บอกแล้วว่าวันนี้แบงค์ขอมาชี้แจงในมุมของแบงค์ตามข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อีกเรื่องก็คือหลังจากนี้นุ่นจะใช้คำว่านุ่นดำดงได้อีกต่อไปหรือไม่
ดำดงไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วครับใช่เราไม่มีลิขสิทธิ์เรา บอกแล้วว่า จนถึงตอนนี้เราก็ไม่เคยคิดที่จะปิดกั้นโอกาสใครเลย ครับผม
ก็แสดงว่า
อะไรนะครับเอาแต่ อ๋อถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรนะครับจะรู้เลยว่าปัจจุบันนี้นะครับคนที่มีชื่อเสียงมี FC เยอะๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ญาติก็มีนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ
แล้วแบงค์มีอะไรสุดท้ายแล้ว
ขออีกสักคำถามหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องต้องไปแล้ว ตลอดการทำงาน8ปีมากับนุ่นเองนุ่นเป็นคนยังไงบ้าง
ครับ ตลอดการทำงาน8 ปีที่ร่วมงานกับ นุ่นมานะครับ นุ่นก็เป็นคนที่พอได้รับหน้าที่อะไรเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีครับใช่แล้วก็ มีปัญหาอะไรก็พูดคุยตลอดเพื่อนคนหนึ่ง
แบงค์มีอะไรอยากจะ
แล้ววันนี้เพื่อนแบงค์มีอะไรจะ
เออ
ฝากถึงเพื่อนนุ่นไหมหรือว่ายังอยากให้เพื่อนนุ่นมาเคลียร์กับเพื่อนแบงค์ไหมหรือว่ายังไงในฐานะเพื่อน
หรือว่า
คือณตอนนี้ครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนี้ก็อยากให้ แฟนคลับทุกคนนะครับตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
โอเค